สวัสดีครับพวกเรา Last Forever Studio กับรายการ OneOkBoX และของเล่นที่เราจะมา Unbox and Review กันในคลิปนี้ นั่นก็คือ SDW Hero Sergeant Verde Buster Gundam DX Set ก็เป็นตัวที่ สิบสอง นะครับของ ไลน์ SD Gundam World Hero ซึ่งแน่นอนครับว่าเจ้าตัว Sergeant Verde Buster Gundam เนี่ยก็ทำออกมาในรูปแบบกล่องธรรมดาก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกัน แล้วทางช่องเราก็ได้ทำคลิป Unbox and Review แล้วไปด้วยเหมือนกันเนาะ แต่พอมาในส่วนของ DX Set เนี่ยซึ่งแน่นอนครับว่าก็จะมีตัวของ part เสริมอุปกรณ์ต่างๆเนาะตามหน้ากล่องเลยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็แน่นอนครับว่าใน DX Set เนี่ยก็จะมีตัวของ Sergeant Verde Buster Gundam ด้วยเช่นเดียวกันทีนี้เดี๋ยวเราลองมาแกะกล่อง Unbox Review กันดูนะว่าอุปกรณ์ต่างๆมีอะไรกันบ้าง แล้วก็ตัวของ Sergeant Verde Buster Gundam เนี่ยในรูปแบบกล่องธรรมดากับกล่อง DX Set เนี่ยจะมีความเหมือนหรือแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน โอเคครับนั่นก่อนที่เราจะไป Unbox and Review กันนั้น ฝากทุกคนกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องช่อง Last Forever Studio ของเราด้วยนะครับ โอเคครับนั่นเดี๋ยวเรามา Unbox and Review กับเจ้า SDW Hero Sergeant Verde Buster Gundam DX Set กันเลย ไป โอเคครับก็ unbox กันเสร็จร้อยครับกับ Sergeant Verde Buster Gundam DX Set ก็จากที่ได้เราประกอบเนี่ยต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวของตัวหลักของ Sergeant Verde Buster เนี่ยที่ไม่นับตัว part เสริมเนาะใน DX Set ของเขาเนี่ย ตัว Sergeant Verde Buster เนี่ยจะแตกต่างกันกับของ Sergeant Verde ปกติที่ไม่ใช่ DX Set อยู่แค่จุดเดียวที่เห็นหลักๆเลยนะ ก็จะเป็นเรื่องของสติกเกอร์ตรงเข่าเขาที่ ของ DX Set เนี่ยจะมีสติกเกอร์มาให้มา เป็นเมทัลลิกสีแดงกับสีน้ำเงินเนาะให้แปะ แต่ถ้าเป็นส่วนของ Sergeant Verde Buster ปกติเนี่ยที่ไม่ใช่ DX Set เนี่ยจะไม่มีสติกเกอร์ในส่วนตรงนั้นให้ ก็จะ ต่างกันแค่ตรงเรื่องสติกเกอร์แค่นั้นเอง ในส่วนของเรื่องพลาสติกหรือ ตัวของจุดขยับต่างๆเนี่ย สีสันหรืออะไรพวกนี้เหมือนกันหมดทุกอย่างทุกประการเลย ไม่มีข้อตรงไหนที่แตกต่างกันเลยหรือดีไซน์ขึ้นมาใหม่เลย ต่างกันแค่เรื่องสติกเกอร์เดียวที่ให้มามากกว่า เพราะด้วยอาจจะเออ ตัวแผง สติกเกอร์หรือตัวแผง part เสริมต่างๆเนี่ยมีจำนวนเยอะเนาะเขาก็เลยอาจจะใส่ตรงนี้เพิ่มมาให้ ก็สำหรับใครที่ยังไม่มี Sergeant Verde Buster เนี่ยแนะนำว่าจัด DX Set ไปเลยจบคุ้มๆครบมากกว่า ตัว Sergeant Verde Buster เฉยๆ แต่ถ้าใครซื้อไปแล้วแล้วมาซื้อเพิ่มอีกเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะผมว่า เพราะว่าอย่างที่เห็น part เสริมเขาเยอะมากจริงเอามาให้เล่น ไม่ว่าจะเป็น ชุดเกราะที่มีปืนใหญ่หรือ ใส่เป็นใบพัดบินได้ หรือจะเป็นตัว รองเท้าแล้วก็มีโล่กระบองไว้ให้เล่นกับตัวลูกน้องของจ่าเขาได้อีก ก็ เยอะมากครับตัว part เสริมใน DX Set ของชุดจ่า Sergeant Verde Buster เนี่ย เพราะฉะนั้นมีอีกตัวหนึ่งก็ไม่ไม่ได้ผิดอะไรเนาะก็ยังไงลองไปเลือกซื้อเก็บสะสมตามความชอบของแต่ละบุคคลได้เลยละกัน โอเคครับ แล้วสำหรับใครที่ชอบคลิป UnBox-ReViEW แบบนี้ ฝากทุกคนกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง Last Forever Studio ของเราด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจกับเราด้วย จะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆเนาะ โอเคครับ แล้วสำหรับคอมเมนต์แนะนำติชมเนี่ยสามารถพิมพ์มาได้ใต้คลิปคอมเมนต์นี้เลยนะ หรือจะมาพิมพ์คุยกันต่อที่ทางเพจ Facebook ของเราหรือ inbox มาถามเราก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข่าวสารของเล่นหรือข้อมูลต่างๆ หรือเทคนิคการประกอบหรือทำสีต่างๆอะไรเนี่ย ถ้าเราพอรู้หรืออะไรกันจะมาแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันได้เนาะ หรือคอมเมนต์แนะนำติชมต่างๆ ได้กันเกี่ยวกับการทำคลิป ยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นครับ โอเคครับ และสำหรับคลิป OneOkBoX คลิปต่อไปนั้น เราจะมา Unbox and Review ของเล่นอะไรกัน เจอกัน